สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนนะครับและในวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษต้องเรียกได้ว่าเป็นแชมป์15 สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงทางภาคอีสานอย่างมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนรถแห่ น่าจะได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ที่ผมกำลังจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนั่นก็คือน้องเอสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ <laughs> ป้าเป็นไงในมือนี้สบายดีปะเนาะช่วงนี้
สำบายดีค่ะ แต่ว่าก็เป็นหวัดจักหน่อยค่ะ
โอ้ยไม่น่าละเสียงเมิบๆเลย
<laughs> เสียงมืบค่ะ
มันแหบเสน่ห์ด้วยนี่
อืม
เป็นยังไงน้องเอในมือนี้มาเฮ็ดหยังอยู่ห้องอัดซ้ำใบใจน้องมือนี้
วันนี้ก็มาอัด cover แล้วก็มาถ่าย สิ่งถ่าย MV ค่ะ
โอ้ ปกติคิวงานแน่นตลอดเนาะช่วงนี้
ค่ะก็พอได้ไปแน่ค่ะ
อืมซึ่งโดยส่วนตัวน้องเอเนี่ย ปกตินี่เอรับงานอีหยังแหน่ อืม
ปกติแต่ก่อนก็จะรับงานลำซิ่งลำกลอนประยุกต์
อืม
ค่ะแล้วก็รถแห่แต่ว่าหลังๆนี่ก็จะประจำกับรถแห่ค่ะ
อ่า คือในส่วนตัวของอ้ายนี่อ้ายรู้สึกว่าน้องเอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่สิมีความสามารถที่หลากหลายเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยแต่กี้ผมอะติดตามน้องเอ ในฐานะน้องเอ้ ศยามลแล้วก็นามสกุลต่อท้ายคือดาวกระจายดาวกระจายมันคืออิหยังน้องเอ
ดาวกระจายนี่คือนามสกุลหมอลำค่ะของอาจารย์เพิ่นค่ะ
อื
เป็นเหมือน
ม
จากอาจารย์มยุรีดาวกระจายค่ะ
อ๋อเป็นฟังผู้หญิงบ่ผู้ชายสิเป็นน้อยดาวเหนือบ่จั่งซี้บ่
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อใส่นามสกุลดาวกระจายญ้อนว่ามีคุณครูเป็นผู้ใดน้อได้
ครูผู้สอนหนูเลยก็คือคุณแม่กิ่งแก้วขันแข็งค่ะเป็นคนสอนค่ะ
อืม บัดทีนี้ชีวิตของเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่เส้นทางการร้องการรำได้จั่งใดล่ะพี่เอ
เริ่มจาก
อืม
หนูอยู่มหาลัยบัดนี้มีรุ่นพี่อยู่มหาลัยเพิ่นหานักร้องไปขึ้นวงจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็เห็นหนูร้องนำงานในมหาลัยค่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นไปร้องนำกันค่ะ
อืม อ๋อ
ก็เลยเริ่มจากวงดนตรีเล่นเปิดให้ศิลปินจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
ขึ้นรถแห่แหน่แล้วก็เริ่มรับงานหมอลำ
อืม
รับงานรถแห่แล้วก็ได้มาเรียนหมอลำกลอนประยุกต์ค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าก่อนที่เราสิมาพบกันร้องหมอลำกลอนประยุกต์เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเอเนี่ยเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าใดจำใจความได้บ่
ถ้าเกิดเริ่มร้องเพลงเลยก็แต่เด็กน้อยแต่จำความได้ค่ะแต่ว่าเริ่มประกวดประมาณ ประถมอะค่ะตั้งแต่ประถม
อืม
ค่ะ
เราคือเริ่มไวจั่งซั้นคนในครอบครัวมีใครที่ประกอบอาชีพวิชาชีพจั่งซี้บ่หรือเราไปเห็นแบบอย่างมาแต่ไสเราคือกระโจนใส่ไวแท้
แต่กี้พ่อใหญ่เลาเป็นหมอลำอยู่ค่ะแต่ว่าพ่อกับแม่นี่บ่ได้เป็นค่ะแต่ว่าพ่อก็เป็นคนสอนร้องเพลงค่ะ
เออ อืมมีเชื้อสายมาอยู่ ก็เห็นมาบ้างแหละอาจจะมีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้านคุณพ่ออิหยังก็มีร้องแหน่ฟังแหน่แล้วอิทธิพลของเรานี่ที่เรารู้สึกว่ามันเฮ็ดให้เรามักร้องมักรำนี่แม่นคัน จำได้บ่มันเป็นเพลงใดหรือว่าคนใดเฮ็ดให้เรารู้สึกว่ามีอิหยังสะกิดใจเราให้เริ่มมักเส้นทางนี้
ก็คือคนอยู่บ้านล่ะค่ะเพิ่น
อืม
โดยภาคอีสานเราเนาะค่ะมักฟังร้องฟังรำอยู่แล้วเพิ่นก็เปิดให้หนูฟังบัดนี้มันก็ซึมซับเรื่อยเรื่อยหนูก็มักหนูก็เพลงแนวแรกที่หนูเริ่มร้องก็คือแนวหมอลำนี่ล่ะค่ะ
เออ อืม หมอลำเลย
ค่ะ
ตั้งแต่น้อยๆนั่นนะ
ค่ะ
แล้วเพลงลูกทุ่งแนวอื่นเด้ลูกทุ่งพุ่มพวงลูกทุ่งภาคกลางอะไรเราได้ลองร้องได้บ่
อันนี้ก็ร้องแหน่อยู่ค่ะตอนประกวดตอนเรียนมัธยมจั่งซี้ค่ะเคยร้องแหน่ก็
อืม อืม
เพลงลูกทุ่งภาคกลางเนาะค่ะเพลงลูกกรุงเพลงพระราชนิพนธ์จั่งซี้หนูก็เคยประกวดแหน่อยู่ค่ะ
อา แทบจะทุกแนวที่เกี่ยวกับเป็นเพลงลูกทุ่ง ร้องได้หมดทำได้หมด บัดทีนี้ย้อนกลับไปในช่วงเป็นเด็กเนาะ โดยแต่เดิมเนี่ยพื้นเพของเอเป็นคนจังหวัดใด
พื้นเพแล้วหนูเป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อืม
อยู่อำเภอนาดูนค่ะ
อืมสาวนาดูนจังหวัดมหาสารคามพ่อแม่พี่น้องก็อยู่หั้นตั้งแต่บรรพบุรุษเลยบ่หรือว่าเราย้ายมาแต่ไส
แม่นค่ะแม่หนูเป็นคนนาดูนค่ะแต่ว่าพ่อเป็นคนพยัคฆ์ค่ะก็เป็นคนสารคามนำกันค่ะ
อืม อืม ลูกครึ่งพยัคฆ์นาดูน
ค่ะ
เราก็เลยเกิดและเติบโตอยู่ที่อำเภอนาดูนเนาะแต่ว่าในช่วงนี้อยู่แถวพยัคฆ์บ่
ค่ะ บ้านหนูน่ะค่ะพักอยู่พยัคฆ์เอ๊ยอยู่นาดูนค่ะแต่ว่ารถแห่อยู่พยัคฆ์ค่ะ
<chuckles> <chuckles> อ๋อ นี่แหละเส้นทางชีวิตก็ต้องเรียกได้ว่าเอ้เนี่ยเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วก็ไปเล่นไปประกวดในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้าง มัธยมก็ยังเป็นคล้ายๆกันไหมช่วงมัธยมเป็นยังไงมั่ง
มัธยมก็ บ่ค่อยไปดู๋ปานใดค่ะเพราะว่าโรงเรียนมันโรงเรียนใหญ่เนาะค่ะนักร้องเพิ่นก็หลายหนูก็จะได้ไปแบบว่ารายการประกวดรายการที่ว่าบ่ค่อยมีคนไปอะค่ะก็เลยได้ร้องเพลงหลายแนวแหน่ค่ะ
อืม เออ ป๊าดเสียงดีปานนี้ในตอนมัธยมนี่มีคนมีแมวมองมีผู้ใดมาเห็นเราบ่ว่าเราร้องเพลงได้หรือว่าเรารู้ตัวว่าเราก็เป็นคนร้องเพลงดีประมาณหนึ่งจั่งซี้แหมในช่วงนั้นเป็นจั่งใดมัธยม
ก็มีคุณครู
อืม
คุณครูสอน วิชาศิลปะเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดวงดนตรีเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เอิ้นไปอยู่วงดนตรีนำอยู่ค่ะ
อืม อืม รักษามาตรฐานก็คืออยู่ในสถานะของเด็กกิจกรรมคนหนึ่ง ที่มีอะไรมาให้ร่วมก็ร่วมอยู่ระยะเวลานั้น
ค่ะ
เอาแล้วในตอนนั้นเรามีความคิดความฝันไหมว่าเราอยากจะประกอบ สัมมาอาชีพอะไรเกี่ยวกับเส้นทางนี้หรือมีความฝันอยากจะเป็นนักร้องมีภาพอะไรในหัวตัวเองไหมในตอนนั้น
ตอนนั้นตอนเรียนอยู่บ่ทันได้มีค่ะเพราะว่าด้วยแม่เลาจะอยากให้เน้นไปทางข้าราชการรับราชการจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
หนูก็เลยเลือกเรียนครูอะค่ะ
อืม
แต่ว่าพอแต่ว่าเรียนไปแล้วกับมันใช้ชีวิตมาแล้วมันก็มาค้นพบเจ้าของว่าเออตรงนี้มันก็เป็นอาชีพได้คือกันน่ะค่ะแล้วก็เป็นความสุขของเรานำค่ะ
อ๋อ <chuckles> ซึ่ง จนณปัจจุบันนี้เราทราบแล้วล่ะว่าเอเนี่ยประกอบอาชีพหลักๆนี่ก็คือด้วยการร้องรำทำกินเป็นศิลปินทำกินคนหนึ่ง ในช่วงที่เราหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วมัธยมจนฮอดมหาวิทยาลัยเนี่ย เราเลือกเรียนคณะใดตอนนั้น
ตอนเรียนมหาลัยหนูเรียนคณะครุศาสตร์ค่ะสาขาฟิสิกส์ค่ะ
โอ้เป็นครูฟิสิกส์ตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเส้นทางนักร้องเลย
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
แล้วในตอนนั้นเรายังคิดบ่ว่าเอ๊ะในมื้อที่เลือกมหาลัยคือบ่เลือกเรียนนาฏศิลป์เลือกเรียนอิหยังที่มันตรงสายอย่างงี้ในมื้อนั้นเราใช้ความคิดชุดใดในการเลือกมหาลัยกับคณะ
อันนั้นคือหนูอยากเรียนครูให้แม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าคิดไปอีกมุมหนึ่งคือแบบก็เพิ่มตัวเลือกให้เจ้าของเพราะว่าทางนี้เราก็เป็นแล้วอันนี้ถ้าเกิดแบบสมมุติเราบ่ได้ไปต่อสายนี้เราก็ยังแบบมีตัวเลือกได้เป็นครูได้จั่งซี้ค่ะ
อืม อา อืม โอ้ซึ่งพอเลือกเรียนครูฟิสิกส์แต่แล้วก็ยังไม่ทิ้งเส้นทางดนตรีไปเป็นครูฟิสิกส์แต่ก็ไปเข้าชมรมไปร่วมกลุ่มบ่เขาเอิ้นว่าจั่งใดที่ไปเฮ็ดกิจกรรมไปประกวดนั้นประกวดนี้
เวลามีกิจกรรมของสาขาเป็นแบบบายศรีสู่ขวัญหรือว่าเป็นงานเลี้ยงส่งรุ่นพี่จั่งซี้ค่ะก็จะมีแบบกิจกรรมสังสรรค์กันค่ะเพิ่นก็สิให้หนูไปร้องแหน่จั่งซี้ค่ะ
อา อืม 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 โอ้คนก็เริ่มรู้แล้วว่าถ้าจะเอาคนที่ร้องเพลงได้นี่ต้องมาหาที่เอ้แม่นบ่ในยุคนั้น
ประมาณนั้นค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วบัดทีนี้ในช่วงนั้นชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอิหยังแหน่นอกจากการเป็นนักศึกษาที่เรียนไปด้วยเราได้เฮ็ดอาชีพเกี่ยวกับร้องเพลงนำบ่เราได้แบบไปประกวดรายการนั้นนู่นนี่นำบ่ในช่วงมหาลัย
ในช่วงมหาลัยก็หนูก็เริ่มรับงานแหน่ช่วง
อืม
ปีสามปีสี่อะค่ะ
อืม ที่บอกว่าคาบเกี่ยวกับการไปฝึกหมอลำเป็นช่วงนี้บ่
หนูไปเรียนหมอลำตอนจะเรียนจบแล้วค่ะ
อืม
หนูค่อยได้มาเรียนหมอลำก่อน
อืม ห่าลางคนนี่คันว่าสิเข้าสู่เส้นทางหมอลำก่อนมันต้องเรียนมาแต่น้อยน้อยเราเป็นจั่งใดเรามีความคิดจั่งใดเราจั่งตัดสินใจเข้าไปเรียนในช่วงที่ใกล้สิจบแล้วบ่ไปโฟกัสกับการเรียนให้จบแล้วเป็นครูบ่ตอนนั้น <chuckles>
อันนั้นคือหนูก็ให้มันจบอะค่ะแต่ว่าพอแต่จบแล้วหนูก็จั่งมาเอาทางลำอะค่ะจั่งมาเรียนเหมือนว่าแบบตื่มกันไปอะค่ะ
อืม อา เอาล่ะบัดทีนี้นอกจากเส้นทางในการเรียนซึ่งผลสุดท้ายการเรียนก็คือก็สามารถที่จะรักษายืนระยะตัวเองจนจบปตรี ได้เป็นที่เรียบร้อยเป็นจั่งใดผลการเรียนในช่วงปตรี
ค่ะ
เอ้ย
ก็รอดมาได้ค่ะ <chuckles>
<laughs> ซึ่งฟิสิกส์นี่เป็นวิชาคำนวณเนาะผมว่าตาเหลี่ยมแมวๆอยู่พี้ในแต่ละคนอาจสิแบบโอ้ปวดหัวแค่คิดเขียนชื่อก็ปวดหัวแล้วแต่น้องก็จบมาได้
<chuckles>
ไม่ธรรมดาแล้วในวันที่เราจบมาปุ๊บในตอนนั้นเราคิดว่าเราสิไปเฮ็ดหยังต่อสิเป็นครูบรรจุบ่ตอนนั้น
ค่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ค่ะคิดว่าอยากไปเป็นครูแต่ว่าก็ได้ไปทดลองเป็นครูอัตราจ้าง
อืม
ค่ะแล้วก็ได้รับงานไปนำค่ะแต่พอแบบเทิงรับงานเทิงสอนมันบ่ไหวค่ะหนูก็เลยเลือกที่สิลาออกมา
อืม อืม
ร้องเพลงก่อนน่ะค่ะ
อา แล้วในยุคนี้แม่นยุคเดียวกันนำบ่ที่เราสิเริ่มเห็นเอ้เนี่ยไปร่วมโปรเจกต์กับหลากหลายที่บ่ว่าจะเป็นเคยเห็นเอ้ ณปัจจุบันแน่นอนแล้วว่าใช้นามสกุลว่าดาวกระจายก็เรียกว่าเป็นครอบครัวหมอลำครอบครัวหนึ่งเนาะคือจั่งแบบดาวเหนือ
ค่ะ
ก็สิเป็นฝั่งดาวกระจายแล้วก็เห็นไปร่วมงานกับทางอาจารย์จินนี่นำเห็นไปประกวดในรายการหมอลำไอดอลด้วยเห็นไปประกวด มีไปประกวดไสมาแหน่
มีรายการแรกที่หนูไปคือ ศึกวันดวลเพลงค่ะแต่โดนจน
เออ
เกือบ10 ปีแล้วค่ะ
ยุคนั้นแม่นผู้ใดดังๆนะช่วงนั้น
รุ่นไอเจมไอเบียค่ะ
โอ้ยเรียกว่าคู่หยุดโลก
ค่ะ
<laughs> เริ่มจากศึกวันดวลเพลงแล้วก็มารายการใดต่อบัด
แล้วก็มีไม้ทองคำค่ะก็ได้ไปเนี่ย
อืม ไปซีซั่นใดตอนเราไปจำได้บ่
ซีซั่น7ค่ะ
ผลออกมาเป็นจั่งใดตอนนั้น
ตอนนั้นหนูเข้ารอบ48คนสุดท้ายค่ะแล้วก็ตก
อืม โอ้ย48คนแล้วหลังจากนั้นมาเรายังสู้ต่อบ่
กะทิ้งช่วงมาโดนเลยค่ะจนว่าแบบได้มา
อืม
ลองไปอีกรายการคือหมอลำไอดอลค่ะ
อืม
แต่กะบ่ผ่านค่ะแล้วก็มา ดวลเพลงชิงทุนค่ะ
คือจั่งเห็นขึ้นทีมพี่บิวจิตเนาะแม่นบ่โอ้ยเสียดายนะแม่นเพชรเม็ดงามแต่ว่า
ค่ะ <laughs>
ก็ยังว่าเนาะมันก็แล้วแต่จังหวะคนเรา
ค่ะ
แล้วจวบจนกระทั่งมาถึงรายการที่สร้างชื่อให้เรานั่นก็คือ
ดวลเพลงชิงทุนค่ะ
เออคือจั่งหลายๆคนเนี่ย search YouTube เนี่ยตอนเนี้ยสิบ่ได้ search ว่าน้องเอ้ดาวกระจายแล้วนะสิเป็นเอ้ดวลเพลงชิงทุนเป็นจั่งใดแหน่การไปประกวดดวลเพลงชิงทุนเราคิดจั่งใดเราจั่งได้ไปประกวดรายการนี้ตอนนั้น
หนูกะหนูเป็นรายการที่หนูอยากมาอยู่แล้วค่ะก็คือแบบส่งใบสมัครเข้ามา
อา อืม
โดนเลยค่ะกว่าเพิ่นสิเอิ้นหนูก็ดีใจบักคักแล้วทีนี้หนูก็แบบพอเพิ่นเอิ้นแล้วหนูก็ตั้งใจเป็น
<chuckles>
เหมือนให้โอกาสตัวเองอีกหนึ่งรอบค่ะก็ตั้งใจที่สุดค่ะ
อา อืม ผลสุดท้ายออกมาเป็นแชมป์ทั้งเบิด
15สมัยค่ะดีใจแรงค่ะ
อ๋อ ใน15สมัยในแต่ละเทปแต่ละเทปที่เริ่ม on air ไปเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเนี่ยมันมีอิหยังเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมขึ้นบ่เพราะว่าเราก็มีชื่ออยู่กับรถแห่อยู่แล้วเนาะแต่พอออกทีวีเป็นจั่งใด
ผลตอบรับแบบดีเลยค่ะพี่น้องก็รู้จักหลายคนก็
อืม อืม
เริ่มเข้าหาหลายงานก็มีเข้ามาเพิ่มค่ะ
อืม อื ม แล้วในส่วนของงานรถแห่เป็นยังไงมั่งหลังจากที่เราได้เข้าสู่รายการแล้วงานเพิ่นหลายอยู่แล้วมันหลายขึ้นแหน่บ่เป็นจั่งใด
หลายขึ้นกว่าเก่าบักคักค่ะ <laughs>
<chuckles> โอ้ ซึ่งน้องเอ้เนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยเคยน้องเอ้เนี่ยเคยขึ้นรถแห่ รถแห่เขาเอิ้นว่าทีมใดมาแหน่นะห่าเที่ยแฟนๆได้จะได้สิได้นึกออกว่าอ๋อเคยเห็นคนนี้มาก่อนจั่งซี้
รถแห่ที่หนูเคยประจำมีรถแห่โปรแอคทีฟค่ะ
อืม
อยู่ปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็พักมารับงานลำเป็นอิสระ
อืม
แล้วก็มารถแห่พรพิศาลค่ะตอนนี้
อ๋อ คือจั่งว่าช่วงหนึ่งเคยเห็นเอ้น่ะช่วงหนึ่งจนเราคิดว่าเอ้อเอ้หรือว่าน้องคนนี้เป็นหมอลำวะเพราะว่าไปรำกับอาจารย์อิหยังนะดาวเหนือน่ะ เอ้ไปขึ้นวงนำผู้ใดนะตอนนั้น
จะมีหนูเคยไปรำกับ ไอ้ศักดิ์ชัย อ้ายศักดิ์ชัยน้อยดาวเหนือค่ะ
อ๋ออันนี้น่าสิแม่นล่ะที่เห็นใน YouTube เนาะก็เลยกลายเป็นหมอลำกลอนไปเลยก็เลยว่าโอ้ผู้สาวผู้นี้มันหลากหลายเว้ยแล้วก็ไปเล่น คือจั่งว่าเล่นแนวอินดี้กับรถแห่ก็ได้ ลำก็ได้แล้วเส้นทางการที่เราเข้าสู่วงการรถแห่มันเริ่มมาจั่งใดได้มาได้จั่งใดพี่เอ้
เริ่มมาจากมีอ้ายรู้จักกันนี่ล่ะค่ะเพิ่น
อืม
ชวนเข้ามาค่ะ
อืมตั้งแต่ตอนเราอยู่ยังเรียนอยู่บ่ตอนที่เข้าสู่วงการรถแห่
ก็ หลังจากหนูเรียนจบแล้วค่ะหนูจั่งได้มาร้องรถแห่ค่ะ
อืม อืม แล้วบัดทีนี้ตอนที่เราไปขึ้นรถแห่แรกๆตอนนั้นเรามีชื่ออยู่บ่หมายถึงว่าคนมี FC มีแฟนๆเริ่มรู้จักหรือยังก่อนไปขึ้นรถแห่
ก็ยังมีบ่ทันได้หลายค่ะ
อา แล้วทีนี้สำหรับคันเว้าฮอดรถแห่กับเรานี่มันคำว่ารถแห่นี่มันส่งผลอิหยังกับชีวิตเราแหน่
ตอนนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนอาชีพหลักของหนูเนาะค่ะเนาะ
อืม อ๋อ
ก็แบบ <laughs>
<chuckles> เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงเราเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
รวมถึงครอบครัวด้วย
ค่ะ
แล้วความฝันของเราในเส้นทางนักดนตรีเราอยากเห็นเจ้าของเป็นจั่งใดในอนาคต
ความฝันสูงสุดของหนูก็คือหนูก็อยากเป็นศิลปินผู้หนึ่งอะค่ะ
อืม
อยากเป็นนักร้องที่แฟนๆรู้จักค่ะ
อา แล้วที่ผ่านๆมานี่เอ้เคยมีโอกาสได้ลองมีซิงเกิลหรือว่าไปเฮ็ดเพลง YouTube จั่งซี้เคยมีแหน่บ่
ก็เคยมี cover ใน YouTube อยู่ค่ะลง YouTube บ้างค่ะ
อืม แล้วเรารู้สึกว่าผลงานเพลงใดของเราแหน่ที่ถูกอกถูกใจแฟนๆอือฮึ
ก็จะมีเพลง ฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ
อืม
แล้วก็สีแชตบ่คือเก่า
อืม
แล้วก็เมียเช่าค่ะที่หนูชอบ
โอ้ ต้องเรียกว่าเป็น3ผลงานเพลงที่แต่ละคนนี่ต่างก็คัน search หาเอ้นี่สิเจอ3ผลงานเพลงนี้อยู่เสมออยู่แล้วล่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
เออ แล้วบัดทีนี้ในมื้อนี้เรามาห้องอัดสำบายใจตอนนี้เราอยู่ห้องอัดสำบายใจนะครับฉากเขียวๆจั่งซี้เดี๋ยวเราสิไปอยู่ปารีสก็ได้เด้อเราสิไปอยู่อียิปต์ก็ได้ <laughs> เพราะว่าอยู่กับฉากเขียวนะครับ ในมื้อนี้เรามาห้องอัดสำบายใจเอ้มาใส่เสียงเพลงหยังแหน่บัดนี้
มื้อนี้มาใส่เสียงเพลง ช่วยงานบนรถแห่ค่ะเป็น cover เวอร์ชันเอ้
อืม
ศยามลค่ะ
อา
แล้วก็เพลงมุสาวาทาเวอร์ชันอีสานค่ะ
อืมต้องเรียกว่า2ผลงานเพลงนี้เนี่ยเป็น2ผลงาน ที่จะได้รับการถ่ายทอดโดยเอ้ซึ่งเอ้เนี่ยได้รับการชักชวนมาจากใครนะให้มารู้จักกับทางซองเดอเนี่ย <chuckles>
ได้รับเกียรติจากคุณครูสลาคุณวุฒิค่ะ
อืม โอ้หลายๆคนอาจจะฟังดูอ้าวแล้วครูสลาเป็นอะไรทำไมถึงมา ส่งให้เอมาที่นี่นะฮะต้องเรียกได้ว่า น้องเอเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะครับแล้วทางครูสลากับทางค่ายซองเดอเราเป็นเรียกว่าเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าน้องคนไหนที่มีโอกาสบางครั้งบางทีเนี่ยการที่จะ ได้มีโอกาสผลักดันจากทางค่ายใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปุบปับทันทีแต่ถ้าเกิดมีโอกาสอย่างนี้ซองเดอก็ช่วยพัฒนาแต่ถ้าเกิดว่ามีเส้นทางที่จะไปต่อได้ก็สามารถที่จะไปต่อได้ไม่ ได้ติดขัดอะไรอย่างนี้นะครูก็เลยฝากมาทางนี้ให้ลูกสาวครูสลานะเป็นคนทำ นะครับผมซึ่งโปรเจกต์เพลงนี้ก็อยากให้เอเนี่ยฝาก2ผลงานเพลงนี้ให้แฟนๆแน่ว่าเป็นยังไงแน่สำหรับเพลงนะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะฝากติดตาม2ผลงานเพลงนะคะทางช่องซองเดอก็คือเพลงช่วยงานบนรถแห่นะคะแล้วก็มุสาวาทาเวอร์ชันอีสานนะคะฝากแฟนๆเขาไปเบิ่งเป็นกำลังใจให้น้องเอหลายๆเด้อค่ะ
ก่อนจะยังไงทิ้งท้ายฝากช่องทางการติดตามน้องเอนะครับให้แฟนๆรายการได้รับทราบและตาม ไปเจอน้องเอด้วยนะครับ
ค่ะฝากติดตามน้องเอ้ ศยามลนะคะได้ทาง Facebook นะคะเอ้ ศยามลดาวกระจายแล้วก็แฟนเพจเอ้ ศยามลนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานทางช่องซองเดอด้วยนะคะ
โอ้คือจังนัดมานี่สอบมาบ่ได้คือว่าเป็ด
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับน้องเอในมื้อนี้โอ้เสียสละเวลามาเมื่อยแห้งทั้งไทยยังในสองมือเต็มแน่นเอียดเลย <laughs> นะครับผมและก็สำหรับรายการ Soft Talk นะครับก็ต้องเรียกว่าขอขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงจนตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากสนับสนุนผลงานของน้องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการแสดงสดน้องมีช่อง YouTube ส่วนตัวของตัวเองด้วยก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผมรวมไปถึงเพลงล่าสุดที่จะลงทางช่องซองเดินเรามาดูกันนะครับว่าจะออกมากลมกล่อมขนาดไหนนะครับในเวอร์ชั่นของน้องเอ้ ศยามลที่เป็นคนถ่ายทอดทั้งสองเพลงเลยนะครับและในวันนี้ก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะสำหรับช่อง Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วนก็คงต้องลาไปก่อนในวันนี้นะครับแล้วก็มาพบกันซอฟกับซอฟแล้วก็น้องเอใหม่ในครั้งหน้านะถ้ามีโอกาสเจอกันนะ <laughs> ขอบคุณน้องเอมากๆนะครับในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ